Welcome to Iceland Friðheimar Restaurant สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ กับช่อง YouTube แอว่าไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้ว่าพามาเที่ยวที่ฟรีเทมาสวนมะเขือเทศข้างในนะคะ แล้วก็จะมีขายอาหารด้วยนะคะ จะมีขนมปังอันเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวว่าจะพาไปดู แล้วก็จะไปดูต้น ต้นผัก มันมีต้นมะเขือเทศเยอะมากนะคะ เป็นสวนมะเขือเทศที่ปลูกในโรงกระจกนี้นะคะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจอดรถแล้วเราก็ต้องเดินเข้าไป อันนี้เป็นทางเข้าทางเดิน แล้วเราก็มาถึงสวนมะเขือเทศ ของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวไว้ว่าจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้คนข้างหน้าร้านเนี่ยเยอะมากนะคะ ว่าอยู่ข้างใน ในสวนนี้ก็คือเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็อยู่ในสวนนะคะ อยู่ใน Greenhouse เลย นี่ค่ะ คนก็จะเดินพลุกพล่านขวักไขว่ไปมานะคะ
Now it's not just the greenhouses, so outside in the stables we breed and train Icelandic horses. And here in the greenhouses, besides tomatoes, we also grow some cucumbers, bell peppers, lettuce. We try to grow all the greens and vegetables that we are using here in the kitchen. But then of course mostly it is tomatoes, so we have eleven greenhouses in total, and we grow four types of the tomatoes here. We have these cherry piccolo tomatoes that you see all around you here. It's the same ones as you tasted. Did you like them? Yeah. And regular size tomatoes called Evento, that's what we use for most of our cooking. And then we do grow the tomatoes all year round. Now many people find it
ทำทำจากตรง
So we have hot water in the ground in this area here, which we can use for our cooking.
อาทิตย์ครั้งเที่ย
There is a hot spring here in the village up on the hill, so the water is always
เราได้แต่ดูแต่ตานะคะ ห้ามจับต้องนะคะ ห้ามสัมผัส เขาให้เราเดินดูได้ จะเดินดูตรงนี้ก็ได้ เขาจะมีเขตให้เราห้ามเข้าไปนะคะ ข้างในนี้ ห้ามเข้า ได้ดูแต่ต้น ต้นต้นแปลงมันเนี่ยนะคะ ห้ามจับ
Má ekki snerta.
อันนี้ก็แฟนว่าบอกว่าห้ามจับนะคะ ห้ามไปแตะต้องของเขาให้ดูเฉยๆนะคะ โรงนี้ใหญ่มากนะคะ สวนเนี่ย เขาทำโรงกระจกที่ใหญ่มาก แล้วก็ดูผลผลิตนะคะ สวยงามมากเลย ดูค่ะ สดๆจากสวนนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการ เขาจับ business ได้ถูกต้องเลยนะคะ เป็นสวนแบบเปิดแบบครบวงจรค่ะ ทำครบวงจรมาก คือเปิด business แบบหลายอย่างในสถานที่เดียวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วในร้านก็คึกคักมากนะคะ ดูมะเขือเทศนะคะ มันมีหลายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ลูกเล็กแบบนี้ แล้วก็มีพันธุ์ลูกใหญ่ก็มี แต่ตรงที่เขาโชว์ข้างหน้านี้จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเงินทั้งนั้นนะคะ เป็นเงินเป็นทอง แต่ละลูกละลูกเขาชั่งกิโลขายนะคะ ที่ไอซ์แลนด์ แต่แล้วแต่น้ำหนักเขาจะใส่ในกล่อง แล้วแต่น้ำหนักกล่องหนึ่งก็ ก็มีประมาณสิบลูก แล้วแต่น้ำหนักของมันค่ะ นี่ค่ะ น่ากินค่ะ ไอ้เขียวๆนี่น่ามาจิ้มพริกเกลือนะคะ เขียวๆปาดจิ้มพริกเกลือ คือจีโอ้ย จี๊ดจ๊าดแน่ๆ ลูกสุกมันก็ใส่ส้มตำนะคะ แพงนะคะ ไอ้ลูกเล็กๆแบบเนี้ย ราคาแพง อันนี้เป็น เป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะคะ สวนในข้างในสวนอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะปลูกสมุนไพร ปลูกใบกะเพรา ใบโหระพาอะไรเงี้ยค่ะ ข้างในนี้ สวนในสวนนะคะ เป็นห้องห้อง ห้องส่วนตัว เห็นเขียวๆแล้วมีความสุขนะคะ สดชื่น ดูแล้วสบายตา ไอ้สีม่วงๆนั้นคือต้นฤาษีนะคะ ต้นฤาษีมันไปอยู่ตรงนั้น ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ หลากสี ข้างในนี่ก็จะเสียงดังนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ คนเขานั่งกินซุปกันนะคะ กับขนมปังเยอะ คนเยอะก็จะเสียงดัง แล้วฝรั่งน่ะ เขากินไปคุยไปนะคะ แล้วก็ช้อน ช้อนมันก็กระทบกับจานอะไรเงี้ย นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาเขากินมันเสียงดัง เพราะว่าเราอยู่ใน ในแบบ ในที่เปิด ในที่โล่งนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงดังเยอะหน่อยนะคะ ดังมากหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ ก็ดู ก็ ก็ดีค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศแบบครึกครื้นนะคะ คนเยอะ นี่ค่ะ ว่าจะให้ดูนะคะเนี่ย เขานั่งกินกัน ครอบครัวก็ของใครของมันนะคะ มากันเต็มนะคะ ไม่มีโต๊ะว่างนะคะ เดี๋ยวว่าจะพามาดูขนมปังอันใหญ่เบ้อเร่อนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นจุดขายซุปนะคะ หม้อสีดำๆเนี่ย คือหม้อซุปค่ะ แล้วก็จะมีขนมปังอันใหญ่ๆนี่นะคะ ขนมปังนี่ถือว่าใหญ่มากนะคะเนี่ย ซุปมะเขือเทศนะคะ กินกับขนมปัง ฝรั่งเขาก็อร่อยค่ะ ขายดี ตักไม่ทันนะคะ ถ้ามาเวลาทัวร์ลงนี่แบบรุมกันเต็มโต๊ะเลยนะคะ ขายดีมาก ดูค่ะ สดสด ทำกันสดสด ปลูกกันสดสด แล้วซุปก็จะแบบเนี่ยคนยืนรอเพียบเลยนะคะ ยืนรอ จ่ายตังค์กินซุปเนี่ยค่ะ ดูขนมปังนะคะก้อนเบ้อเร่อ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยนะคะ ดูค่ะ ใหญ่มาก มีแต่ก้อนใหญ่ๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาอบหลายๆรอบนะคะ อันใหญ่ๆไปเลย นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อร่อย รสชาติดีนะคะ กินกับซุปร้อนๆ เข้ากันมากค่ะ คนไอซ์แลนด์ชอบ นี่ค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อจริงไหมคะ ขนมปังใหญ่จริงๆนะคะ อันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเรคจาวิกนะคะ ขับรถประมาณสองชั่วโมงค่ะ ก็จะมาถึงที่สวนมะเขือเทศอันนี้นะคะ ถ้าใครอยากมานะคะ มาเที่ยวไอซ์แลนด์ได้เลยนะคะ คลิปนี้ว่าต้องฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่อง YouTube แพรบ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ